ผม Interactor กตินันท์ ภูวรานนท์นะครับ เป็น ผู้แทนภาค ผู้แทน Interact ภาครับเลือกประจำปี 2566 ถึง 2567 นะครับ ก็เรียนท่านประธานในพิธี ท่านโรเทเรียน คณะครู Interactor และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็ก่อนอื่นผมขอพูดถึงคณะกรรมการชุดที่แล้วนะครับ ก็ จาก โครงการที่ผ่านมาที่ได้เห็นนะครับ ก็ทำให้เห็นว่าทำงานได้ดีมากๆเลยครับ ก็ขอขอบคุณที่ตั้งใจทำงานอย่างมาก ก็ช่วยพัฒนาสังคมของเราให้น่าอยู่ขึ้นครับ ส่วนในคณะกรรมการชุดใหม่นี้นะครับ ก็ ผมก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ ที่ได้รับเลือกให้มาเป็น คณะกรรมการบริหารชุดใหม่นี้ ส่วนน้องคอปเตอร์ นายกสโมนะพี่มีของขวัญให้ ขนมชิปขนมนี้ คินเนอร์บูเอโน ขนมนี้เปรียบเหมือนกับการ ทำงานภายในสโมเนาะซึ่งเราไม่รู้ว่าภายในการทำงานนั้น เราจะประสบพบเจอกับสิ่งใด ข้างในก็ ขอให้น้อง ผ่านตัวช็อกโกแลตข้างในนี้ ซึ่งเปรียบเหมือนกับอุปสรรคเพื่อไปยังของเล่นข้างใน ซึ่งเหมือนกับ ความสำเร็จในการทำงานนะครับ ก็ ขอให้กรรมการชุดใหม่นี้ทำงานสำเร็จด้วยดีสามัคคีกัน ก็ขอให้ จบปีบริหารนี้ไปด้วยดีครับ ขอบคุณครับ
เรียนท่านประธานในพิธี ท่านโรแทเรียนและสวัสดีวันนี้ Interactor ทุกท่านนะคะ ดิฉันนายกนิสรินผิวอ่อนจากสโมสรอินเทอร์แอคโรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้าค่ะ วันนี้นะคะก็ขอแสดงความยินดีกับน้องคอปเตอร์ด้วยนะคะ ที่ได้รับตำแหน่งนายกสโมสรในปีนี้ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคณะกรรมการบริหารทุกคนค่ะ วันนี้นะคะพี่ก็มีของเล็กๆน้อยๆมาให้ก็คือ มะม่วงแช่อิ่มค่ะ เพราะว่ากว่าจะเป็นมะม่วงแช่อิ่มนะคะ เราต้องผ่านระยะเวลาการแช่เป็นระยะเวลานาน ผ่านสภาพอากาศซึ่งสิ่งเหล่านั้นนะคะ ก็เปรียบเสมือนอุปสรรคค่ะ แต่สุดท้ายนะคะมันก็สามารถมาเป็นมะม่วงแช่อิ่มได้ และพี่ก็เชื่อนะคะว่าสโมสรอินเทอร์แอคโรงเรียนสิริรัตนาธรไม่ว่าจะเจอปัญหาหรือเจออุปสรรคอะไร ก็จะสามารถก้าวผ่านและไปเป็นสโมสรที่ดีได้ค่ะ และก่อนจะลาไปนะคะก็เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงสิ้นเดือนนะคะพี่ก็มีคำคมเล็กๆน้อยๆมาให้ ก่อนจะเข้าเดือนหน้าพี่ขอเข้าตาน้องคอปเตอร์ก่อนได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการนายกสโมสรโรตารี่ทั้งสามนะฮะวันมี Interactor ทุกท่านนะครับ ผมนายกภูผาเจียจันทร์นายกสโมสรโรตารี่ในปีที่ผ่านมานะฮะ นี่คือนายกรับเลือกราเมศทีคัฒนานนท์นายกรับเลือกในปีหน้านะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องคอปเตอร์ ขอให้การทำงานลุล่วงไปได้ด้วยดี หวังอะไรขอให้เป็นตามนั้นนะครับเดี๋ยวซ็อกเกอร์น้องซ็อกเกอร์จะมาพูดถึงของขวัญแล้วก็มาร้องเพลงให้ฟังด้วย
ครับผม ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผม ก็ของที่จะนำมาให้คอปเตอร์นะครับผมก็คือโยเกิร์ตนะครับ ก็ความหมายก็คือ โยเกิร์ตเนี่ยจะช่วยเรื่องของระบบขับถ่ายให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ก็ทำให้รู้สึกโล่งก็เปรียบเสมือนกับการทำงานให้รู้เรื่องไปด้วยดีนะครับผม ก็ก่อนจะจากไปมีบทเพลงจะฝากให้ทุกคนนะครับผม ฝนที่ตกทางโน้นทุกเรื่องราว
ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เข้ามาในพิธีนี้ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆและรุ่นพี่ต่างโรงเรียนนะครับผม ขอบคุณครับ